รวยรวยรวย สวัสดีทุกคนนะคะ น้ำพัชรพร MissGrandThailand ปี สองพันยี่สิบ เพิ่งได้รางวัลไปเมื่อปีที่แล้วหมาดๆ วันนี้เนี่ย มาบ้านทั้งทีว่าจะให้คุณสายพินทำกับข้าวให้กินสักหน่อย แม่ วันนี้ทำอะไรกินดีจ๊ะ
แกงส้มปลาหัวโม่ง
ปลาปลาหัวม่วงเออถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถ search เองนะคะปลาหัวม่วงปลาหัวม่วงมันอยู่ตรงไหน ปลาจะเป็นแบบนี้
คล้ายๆปลากดนะคะ แต่ว่าแค่นี้คือลูกมัน
ทั้งกิโลหนึ่งมีเท่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือมีใครอยู่เก็บพวกนี้พวกเดียวใช่ไหม
นั่นแหละ
เฮ้โลกตาเก่งจริงเลยตอนนี้แม่ถึงไหนแล้วเดี๋ยวนำจะทำกับข้าวให้แม่กินเอง อันนี้นำก็อุตส่าห์ปัดแหลกเดี๋ยว มีหัวหอมมีพริก พริกแห้งมีกระเทียมมีอะไรได้ไหม มีขมิ้นมีเคยหรือเรียกอย่างว่ากะปินะคะแล้วก็ใส่รวมลงไปเลย แล้วก็ปั่นแบบนี้ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือใส่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นได้เนี่ยเราต้องรอให้น้ำมันเดือดก่อน แม่
ด้วยไม่นี่ไม่นี่ไม่คือไหม
แม่นำไปก็ทำกับข้าวเก่งไหม
แกง
เก่งยังไง
กินแกง
พอเรารอจนถึงน้ำมันเดือดปุดๆแล้วขั้นตอนต่อไปเอาที่มันปั่นมาแล้วเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ กับข้าวปีงทำมุน ดูถึงความชำนาญนะคะ แม่แม่แม่ช่วยบอกส่วน <coughs> ขึ้นโก้ <coughs> แม่สัดส่วนมีอะไรบ้างคุณสายพิน
พี่ดีพีแห้ง
ต้องใส่เยอะไหม
ใส่จบเป็ดก็ใส่หมากไม่จบเป็ดก็ไม่ต้องใส่
ตอนนี้ต่อไปเราก็คนคนต้องคนไหม
ก้นไหนมันเข้า
เราก็กวนไปเลยนะคะทุกคน <coughs> อย่า นี่นะคะ
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย
อย่าให้น้ำในปลามันลงไปใช่ไหมคิดว่าเธอตัวเองทำแล้วจะอร่อยไหม ต้องอร่อยใช่ไหมคะ เอาค่ะ ขั้นตอนต่อไป รอให้เดือดอีกรอบรอให้มันเดือดอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือเป็นสูตรตำรับของคุณสายพินน้ำปลานะคะหนึ่งแม่ นี่จิ้มได้เลยใช่ไหม น่าเกลียดไหมจ๊ะถ้าเขาจะขอพวงนี้ ว้าว ว้าว อืม ร้อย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  สุดยอดที่สุดแล้ว ว่ากุ้งอยู่กรุงเทพห้าล้านร้อยร้อยกินก็ไม่ถามแม่ทำเลยแหละ แล้วนี่นะคะ คือการทำกินที่บ้านค่ะ อิ่ม ไม่ต้องเพื่อพรุ่งนี้เพชรจนแบบ น้ำมูกไหลเลย ไม่ได้เป็นโควิดนะคะทุกคน แต่มันแซ่บ จริงๆ ตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงเวลา ที่รอคอยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยทำกับข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาถึงเวลาชิมกันขอบคุณมากเลย สาวสายพิน มาเลยข้าวเกรียบเออได้ไม่ได้ไม่เอาแล้ว เป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยในบ้านนะคะ ก็คือแกงส้มปลาหัวม่วงเราก็ได้เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว เรา เย้ บ้านเราวันนี้กินหลายอย่างมากวันนี้บ้านเราเป็นคนรวย กินหลายอย่างมากนะคะมีแกงส้ม
เออปล่อยไปตา
แล้วใครนะคะ ที่อยากจะทำแกงส้มสไตล์หรือสูตรคุณสายพินเนี่ยก็สามารถทำได้ที่บ้านไม่มีส่วนผสมไม่มีอัตราไม่มีน้ำจะใส่ปลาอะไรก็ได้ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าทุกวันนี้ขอถึงแม่แม่ก็ไม่รู้ค่ะ